วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะ พร้อมทั้งเรื่องราวดีๆ มาบอกต่อถึงเรื่องของเทคนิคการดูแลสุขภาพนะคะ ต้อนรับคุณอินชลิตาผุนลาภิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่าน้องลิตาสวัสดี
อ่า
ลิ
ค่
สวัสดีค่ะพี่ชมพู่สวั
ตาลิต
ะ
สดีค่ะพี่แพรรี
า ค่
่
ไหนมีเรื่อง
ะ
อืม
อะไรมาเล่าให้ฟัง
เออ เล่าสิ
คือจริงๆแล้วอะด้วยประสบการณ์ของลิตาเนี่ยจริงๆผ่านมาไม่เยอะหรอกแต่ถ้าพูดถึงเรื่องคุณพ่อคุณแม่ลิตาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเขาไม่ได้เลี้ยงดูเรามาแบบสบายๆแน่นอน
อืม
เพราะอย่างส่วนตัวของลิตาเองอะค่ะถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆก็คือที่บ้านไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมาก
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยเขาทำงานรับจ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตอนประมาณตีห้า
อืม
กลับมาเนี่ยหกโมงเย็นทุ่มหนึ่ง
อืม
ด้วยความเหนื่อยล้าทุกวันจนเราก็เคยถามเขาว่าแม่ถ้ามันเหนื่อยขนาดเนี้ยแม่ไม่ทำไหม
ค่ะ
อืม
อืม
ก็บอกไปด้วยความที่เราเด็กเขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าแม่ไม่ทำ
ค่ะ อืม
แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียน
โอ
อืม
ห้นูจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวบ้านเราอะลำบากขนาดที่ว่าถ้าอยากจะขอแม่ไปเดินห้างสักครั้งหนึ่งอะทุกครั้งก่อนจะวิ่งเข้าห้างปุ๊บแม่จะต้องเรียกแล้วบอกว่าพามาเดินเฉยๆแต่ซื้อของไม่ได้นะเพราะว่าแม่ไม่มีตังค์
อืม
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 ทุกคำพูดของแม่ทุกความลำบากปุ๊บมันทำให้หล่อหลอมเราว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโตขึ้นหนูจะเลี้ยงดูแม่เองหนูจะทำให้แม่มีความสุขที่สุดเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขของแม่ลิตาให้เขาทำทั้งหมด
อืม
อืม
อย่างหนึ่งที่เราเชื่อมั่นมาตลอดว่ามันเป็นความสุขของแม่ก็คือการที่เห็นเขาดื่มกาแฟเย็นหวานๆมันๆเพราะเขาดื่มตั้งแต่เรายังเด็กจนถึงปัจจุบันแต่เราไม่เคยรู้เลยว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าที่แม่เขากินกาแฟเย็นหวานๆมันๆอ่ะเพราะว่าอย่างแรกคือเขาบอกว่ามันกินเพราะความจำเป็นเขาต้องการที่จะกินแล้วให้ตัวเองอิ่ม
อืม อ
อ๋อ
ื
กินแล้วทำให้ตัวเองอ่ะสามารถที่จะเก็บเงินค่าอาหารมื้อนั้นๆอ่ะ
ม อืม
กลับมาให้ลูกไว้เอาไปโรงเรียน
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นพอมันเกิดจากความจำเป็นกินไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเริ่มเป็นความเคยชิน
อืม
อืม
เคยชินจนท้ายที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่เขาติดและต้องทาน
อืม
หลายคนเป็นผู้ใหญ่หลายคนเป็นเลยเชื่ออืม
ใช่ เขาต้องกินรสชาติหวานๆมันๆจนพอเขาอายุมากขึ้นลิตาเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณเตือนบางอย่าง
ค่ะ
เอออย่างแรกเลยคือเขาเข้าห้องน้ำบ่อยมากตอนกลางคืนแล้วพอตื่นมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มตื่นสายไม่สดชื่น
อืม
แล้วไอ้กางเกงที่เคยใส่ได้เริ่มใส่ไม่ได้ตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
ใหญ่ขึ้นจนเริ่มส่งผลกับการเดินคือเดินแล้วเขาปวดเข่า
อ้าว
เจ็บเข่ามีอาการเวียนหัวท้ายที่สุดเราเริ่มรู้สึกเห็นหลายอาการมันรุมเร้าจริงๆเราเลยพาเขาไปตรวจ
อืม อืม
พอไปตรวจเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ออกมาก็คือคอเลสเตอรอลสูงน้ำตาลสูง
อื้อฮื
แล้วผู้เชี่ยวชาญยังบอกว่าถ้าพาไม่ถ้าพามาไม่ทันนะ
ค่ะ
จะมีอีกหลายความอันตรายตามมาแน่ๆเพราะฉะนั้นคุยไปคุยมาผู้เชี่ยวชาญบอกเลยว่าสาเหตุมาจากกาแฟเย็นที่คุณแม่เขาทานหวานหวานมันๆเพราะฉะนั้นให้คุณแม่หยุดการทานกาแฟทันที
อืม ค่ะ อ
อืม
แต่คนที่ทานมาสามสิบปีพี
า
มัน่ติดไปแล้ว
เออไม่ได้หรอก
ถูก ตอนที่เขางดอ่ะเขาก็เริ่มกลายเป็นคนเก็บตัวเขาไม่มีแรงเขาซึม
ค่ะ อืม
จนเราไม่เห็นรอยยิ้มเขาเลยตลอดช่วงระยะเวลาที่เขางดกาแฟ
อืม
จนท้ายที่สุดเราเลยรู้สึกว่าเราอยากให้เขาสุขภาพดีแล้วเราอยากให้เขามีความสุขเรายังอยากเห็นรอยยิ้มของเขาเวลาทานกาแฟเพราะฉะนั้นลูกในฐานะลูกลิตาเลือกในสิ่งที่ลิตาคิดว่าดีที่สุดให้เขาทาน
อ้อ อืมอืม
ก็เลยให้เขาเปลี่ยนมาทานเป็นถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟของ Cordy Plus
อ๋อ
ซึ่งเมื่อเขาทานไปแล้วอย่างแรกเลยเขาบอกว่า กาแฟแก้วนี้หอมมาก
อ
อืม
เป็นกาแฟแก้วที่แม่บอกเลยว่าอร่อยที่สุดเท่าที่แม่เคยทาน
า โอ
ดีใจ
คนที่ไม่ได้ทานกาแฟมาสี่เดือนนะพอได้ทานอ่ะเขามีความสุขและเราเห็นรอยยิ้มของเขาและที่สำคัญคือเขากลายเป็นคนหลับสนิทตอนกลางคืน
้ อ๋อ
ไม่ตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกและกลายเป็นตื่นมาเนี่ยก็จะสดชื่นเพราะนอนเต็มอิ่ม
อ้อ
อาการปวดหัวต่างๆหายไปพอกลับไปตรวจอะค่ะก็จะต้องบอกว่าผู้เชี่ยวชาญชื่นชมเลยบอกคุณแม่ว่าอุ๊ยไปทำอะไรมาสิ่งที่
อ้อ อ
อืม
ทำอยู่อยากให้ทำต่อไปนะเพราะว่าน้ำตาลลงคอเลสเตอรอลก็ลง
า ค่ะ
สิ่งที่ลิตามีความสุขที่สุดเลยคืออย่างที่บอกว่าตอนเขางดกาแฟเขาเป็นคนเก็บตัว
อืม
ค่ะ
แล้วพอเขาได้กลับมาทานปุ๊บอะเขากลายเป็นคนเนี้ยค่ะ
โอ
ออกมาเดินต้ลาดทุกวัน
อุ๊ย
คุณอาจจะรู้สึกว่านี่มันเป็นภาพธรรมดาที่ใครเขาก็เดินกันแต่ถ้าลองเปรียบเทียบว่าคุณไม่ได้เห็นเขาทำแบบนี้มาสี่เดือน
ค่ะ
อืม
ตัวเขาเองก็มีความสุขเขากลับมาบอกเราบอกว่าเขามีความสุขจังเขาได้ออกไปเจอคุณป้าคนนี้เขาได้เดินออกไปเลือกผักเอง
อืม
โอ
เขาได้ก้ลับไปเจอสังคมของเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นภาระของใคร
อา
เขาเดินได้ทุกวันโดยไม่มีอาการปวดเข่าอีกเลยเพราะฉะนั้นนี่คือความสุขจริงๆที่ลิตาบอกว่าคือพอเขาอายุเยอะเราอยากให้เขามีความสุขและสุขภาพแข็งแรงเ
โอ้โฮ อ
ค่ะ
พราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ของใครหรือตัวของคุณผู้ชมเองเริ่มมีสัญญาณเตือนมีอาการเหมือนกับคุณแม่ของลิตาอยากให้ลองเปิดใจลองเปลี่ยนมาทานถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟดูเพราะว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่รับประกันเลยว่าคุณทานแล้วคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง
า ค่ะ